ปกติก็เคยเห็นสัปเหร่อเผาศพในวัดในเมนถูกไหมคะแต่เคสนี้สัปเหร่อฆ่าคนตายคาวัดเลยนะคะแล้วเป็นเพื่อนร่วมงานที่รู้จักกันนั่งกงเหล้ากันทุกวันเป็นประจำเขาบอกบิดเรื่องค่าแรงที่ไปรับจ้างทาสีค่ะ
อ้าว
แม่นเขาเมาเราข่อยก็เมาคือกัน แม่นมันมาย่อง ข่อยเลยจับ มันก็จับข่อยบ่ได้แทงข่อยบ่ตั้งใจแทงเด้ ข่อยเลยยักเขาไว้มาตีข่อยก็จับ แม่นบ่ล่ะข่อยบอกแล้วว่าข่อยจับข่อยบ่ฟันแบบเขาเด้แต่ก่อนข่อยฟันเด้เจ้ารู้จักบ่ข่อยฟันแบบปึ้ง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 ข่อยรับตาฟันเด้มานี่ข่อยจับอย่างเดียว จับเป็นอย่างนั้นข่อยเป็นแบบนั้น ยอมรับเจ้าของแม่นเขาบอกว่าข่อยผิดข่อยรู้จักว่าแทงมันก็ต้องเข่าอยู่ล่ะมีดแม่นบ่คือจะบ่เข่า
เล่าอย่างเมามาเลยเมื่อก่อนผมฟันนะฟันอย่างนั้นฟันอย่างนี้แต่นี่ผมไม่ได้ฟันผมแทงชึบเดียว แต่ไอ้ชึบเดียวของคุณเนี่ยปักเข้าหัวใจเขาเลยนะคะ
แม่นครับ แม่นเขาเมาเราข่อยก็เมาคือกัน
ตายคาที่ค่ะ นี่คือนายบุราณบุริวันนะคะสัปเหร่อวัย 52ปีชาวตำบลยางอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม
แม่นมันมาย่อง ข่อยเลยจับ มันก็จับข่อยบ่ได้แทงข่อยบ่ตั้งใจแทงเด้ ข่อยเลยยักเขาไว้มาตีข่อยก็จับ
ใช้มีดปลายแหลมแทงเข้าไปที่หัวใจคือทะลุหัวใจจริงๆของนายสุดสาครจ่าพรองวัย51ปีชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะนี่ค่ะเขานอนตายอยู่ตรงศาลาอเนกประสงค์ที่กำลังก่อสร้างวัดสุจิตตารามหรือวัดบ้านหนองแวงนะคะ หลังก่อเหตุนายบุราณก็ไม่ได้หนีไปไหนค่ะก็อยู่ตรงนั้นแหละ ตำรวจมาถึงก็จับตรงนั้นแล้วก็นั่งให้การแบบเมาๆอยู่ตรงนั้นน่ะ คือเขาบอกเขาทะเลาะกับนายสุดสาครเรื่องค่าแรง ก่อนหน้านี้เนี่ย
ว่าผิดพลาดแล้วล่ะ
เขาไปรับจ้างทาสีบ้านชาวบ้านมาให้แล้วนายสุดสาครก็ไม่ยอมจ่ายค่าแรงให้เขาแล้วก็เลยทะเลาะกันต่างฝ่ายต่างก็เมาคุยกันไม่รู้เรื่องเขาก็เลยเอามีดทำครัวความยาวรวมด้ามประมาณสัก35เซนติเมตรเนี่ยแทงเข้าไปหนึ่งชึบ ตายเลยนะคะ
ว่าเขาเป็นนักข่าวเขาเป็นข่าวมาแต่น้อย
หลังก่อเหตุก็เอามีดไปซ่อนใต้เบาะมอเตอร์ไซค์ห่างจากจุดเกิดเหตุ10 เมตรแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหน แล้วก็ถามว่าแล้วมีดนี่ตั้งใจเตรียมมาก่อเหตุเหรอ เขาบอกเปล่าเขาพกติดตัวไว้ใต้เบาะรถตลอดอยู่แล้ว
เพราะว่าตั้งใจสิฆ่าคนดอก ข่อยฆ่าเขาก็บอกเบิดแล้วข่อยฆ่าบนข่อยก็บอกเบิดแล้วเขาหูจักข่อยว่าเป็นแบบไหน ข่อยหูจักว่าเป็นแบบนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาหูจักข่อยเป็นคนนิสัยบ่ดี ข่อยก็บอกตรงนี้เท่าไหร่ว่า
ของกลางไปพัดไปเบิ่งมีดยังไงนะ
ไปล่ะ
มันเป็นมีดเล่มนั่นบ่ ดูมีดของกลางมา
โอ้ไม่ต้องอายดอกครับปล่อยธรรมชาติหลด
ด้านพันตำรวจโทไพฑูรย์มาศมาลัยรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.บรบือนะคะก็บอกว่านายบุราเนี่ยเป็นสัปเหร่อของวัด อาชีพเสริมอีกอย่างก็คือรับค่าวัวรับจ้างให้กับชาวบ้านในพื้นที่ทาสงทาสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมเขามีมีดพกติดตัวไว้ตลอดรับจ้างฆ่าวัวด้วยไง ส่วนคนตายเนี่ยเป็นชาวกาฬสินธุ์นะคะมาอาศัยวัดหลังรับจ้างก่อสร้างอาคารอเนกประสงค์
ว่าเขาเป็นนักข่าวเขาเป็นข่าวมาแต่น้อย
ซึ่งเขาก็เคยบวชแล้วก็จำพรรษาอยู่ที่วัดนี้ด้วยที่ผ่านมาผู้ตายกับคนก่อเหตุเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีก็ทำงานก่อสร้างด้วยกันนั่งดื่มเหล้าด้วยกันก็มาหักกันเรื่องค่าแรงทาสีบ้านเนี่ยแหละ ลองไปฟังเพื่อนทั้งคู่เล่าให้ฟังนะคะ
ผมก็บ่เห็นเหตุการณ์ปานใดดอก ผมหันหลังให้แบบว่าผมสิไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าหันหลังให้นะเขาแทงกัน
อ๋อ ทะเลาะกันมาก่อนบ่
ได้
เราคงจะกันเนาะเคยเป็นหมู่กันเคยงานนำกัน
เขา เป็นหมู่กันไปท่าสีน้ำกัน
ทาสีเหตุงานนำกัน
ครับ
แต่ว่าประเด็นที่เถียงกันคือเรื่องค่าแรงแม่นบ่
ค่าแรง
ค่าแรงบ่จ่าย
ครับครับคุณละเขาแจ้เขาไปจ่ายเอง
ก็มีการดื่มนิดนึงแม่นบ่
ครับ
พระมหาสุภกิจเจ้าอาวาสวัดก็บอกว่าทั้งคู่มีปากเสียงกันตั้งแต่เช้าแล้วอาตมานี่แหละเป็นคนไปห้ามศึกเองพอห้ามเสร็จก็นึกว่าจะแยกย้ายอาตมาก็ออกไปรับกิจนิมนต์พอกลับมาเท่านั้นแหละอ้าวแทงกันตายซะแล้ว
อาตมาบอกผู้ก่อเหตุกลับนะบอกผู้ก่อเหตุกลับ ว่าให้กลับบ้านซะอย่ามาเสียงดังอยู่วัดประมาณเนี่ยอาตมาสิทำงานต่อนะอาตมาสิพาเพิ่นก่อ
อ๋อจะสร้างศาลาอย่างครับ
อันนี้ที่ศาลานี่ประสงค์นะ
ศาลาประสงค์
เพราะเคยเป็นของอยู่เดียวอยู่แล้วก็เลยสิสั่งมาแล้วแต่คอยที่เหตุกันอยู่สองคนกับสร้างผู้ตาย
ครับ
ก็เลยแบบ อาตมาบ่อยู่มื้อเช้าก็เห็นได้นั่นมาทะเลาะกันคราวนึงอาตมาเลยแยกย้ายให้กลับมานะ
ตำรวจก็คุมตัวนายบุราณไปที่จุดที่เอามีดไปซ่อนนะคะแล้วก็คุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่สภ.บรบือ ศพของนายสุสาครเบื้องต้นตรวจสอบดูที่บาดแผลเนี่ย ก็บอกเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่านะพี่อุ๋ยคนก่อเหตุบอกไม่ได้ตั้งใจฆ่าผมก็แทงไปชึบหนึ่งไอ้ชึบหนึ่งของเขาเนี่ย
เป็นยังไง
แผลลึก15เซนนะคะ ครึ่งไม้บรรทัดอะ แล้วกว้าง6เซนติเมตรอะค่ะ พนักงานสอบสวนก็เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็ส่งศพไปชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตตามขั้นตอนค่ะ